สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม ก็มีโครงการดีๆของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานถุงเท้าไทยจำกัด ได้นำเสนอไอเดียโครงการลดค่าใช้จ่าย ในครัวเรือน ซึ่งเป็นสมาชิก หมายเลข 1125 คุณวรรณภานะครับ ก็ได้นำเสนอไอเดียว่า หากว่าเราต้องการทานน้ำแข็ง และก็บ้านไหนที่ซื้อน้ำแข็งบ่อยๆนะครับ เราสามารถประหยัดหรือลดค่าใช้จ่ายได้โดยการที่ไม่ต้องไปซื้อน้ำแข็ง โดยมีอุปกรณ์การ ทำน้ำแข็งดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งน้ำแข็งนี้จะเป็น น้ำแข็งที่มีปริมาณ เท่ากับแก้วพอดี แล้วก็สามารถใส่ไว้ได้ระยะเวลายาวนาน ทำให้เย็นนะแล้วก็ผู้ที่ชอบทานน้ำแข็งก็ อย่าลืมลอง สูตรนี้ดูนะคะ ครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับนะ แก้ว น้ำแก้วโยเกิร์ตนะครับแก้วโยเกิร์ตล้างให้สะอาด แล้วก็นำน้ำขวดเรานี่แหละครับมาเทใส่กับแก้วเพื่อที่จะให้ ไปทำเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับก็เทใส่พอประมาณนะครับดังดูรูปนะ เมื่อเราเทใส่เสร็จนะครับนะก็ นำ ที่ถาด ใส่น้ำแข็งนะครับนะ ที่เป็นช่องฟิตนะครับดึงออกมาแล้วก็ใส่แก้ว โยเกิร์ตที่เติมน้ำลงไปนะครับนะใส่ไปสัก 5-6 แก้วนะครับใส่เข้าไปลักษณะดังนี้นะ แล้วก็ ใส่เข้าไปในช่องฟิต นะครับ ซึ่งก็จะทิ้งไว้ในระยะเวลาประมาณสักนะ1 วันหรือ 1 คืนนะหรือตามความเหมาะสมที่ท่านต้องการนะครับก็ปิดตู้เย็นซะให้เรียบร้อยนะครับนะ หลังจากนั้นนะเมื่อน้ำแข็งนะครับ มาแข็งตัว แล้ว เป็นก้อนแล้วนะครับวิธีเอาน้ำแข็งออกก็ง่ายๆนะครับก็คือนำ น้ำ เปล่านะครับเทใส่ถ้วยแล้วก็เอา น้ำแข็งที่เราทำนะไปวางแล้วก็เสร็จแล้วก็จะได้น้ำแข็งลักษณะอย่างนี้นะครับนะ คือ น้ำแข็งนี้จะก้อนใหญ่ แล้วก็พอดีกับแก้วนะครับนะสำหรับ ท่านชายที่ชอบทานน้ำลำไยนะครับก็สามารถที่จะ ใส่เทใส่แล้วก็ทานได้อย่างสบายใจแล้วก็ได้นานด้วยนะครับนะ สำหรับท่านที่ชอบทานน้ำอัดลมนะก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเทใส่ได้หรือไม่ก็สำหรับบางท่านที่มีแก้วเฮติอยู่แล้วนะครับ ก็นำน้ำแข็งตรงนี้นะครับ ใส่ไปที่แก้วเฮติ อาจจะใส่ไปสัก 2-3 แก้วนะครับนะ แล้วก็ใส่เฮนบูบอย แล้วก็เติมน้ำเติมโซดาเข้าไปนะครับ ก็รสชาติดีนะครับนะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรรณภาสมาชิกหมายเลข 1125 นะครับ ก็จบกันด้วยเพียงเท่านี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ